เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีผู้ชมทุกท่าน พวกเรานักศึกษาสาธารณสุขศาสตร์ชั้นปีที่ สาม สาขาอนามัยสิ่งแวดล้อมกลุ่มที่ แปด วันนี้จะมานำเสนอการสำรวจปัญหามลพิษทางอากาศภายในอาคาร เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ อาคารที่ทำการสำรวจนะคะ ได้แก่ หอพักป้าแอ๋ว หอพักภูอันดา หอพักหญิงบ้านป้าติ๋ม และหอพักสุรนิเวศ แปด ค่ะ
ลักษณะทางกายภาพหอพักป้าแอ๋วนะคะ เป็นอาคารชั้นเดียว มีเครื่องปรับอากาศ บริเวณหน้าห้องเป็นที่จอดรถของยานพาหนะ ที่มีการจราจรเข้าออกของยานพาหนะอยู่ตลอดเวลา ส่งผลทำให้เกิดฝุ่นละอองฟุ้งกระจายเข้ามาสะสมภายในอาคารค่ะ และลักษณะทางกายภาพหอพักภูอันดานะคะ เป็นอาคารชั้นเดียว ไม่มีเครื่องปรับอากาศ มีการระบายอากาศได้ดี พร้อมประตูมุ้งลวด บริเวณโดยรอบปกคลุมไปด้วยต้นไม้ บริเวณหน้าห้องพักเป็นที่จอดของยานพาหนะ มีการจราจรเข้าออกของยานพาหนะอยู่ตลอดเวลา ส่งผลทำให้เกิดฝุ่นละอองฟุ้งกระจายเข้ามาสะสมภายในอาคารค่ะ และลักษณะทางกายภาพหอพักหญิงบ้านป้าติ๋มนะคะ เป็นอาคารชั้นเดียว มีเครื่องปรับอากาศ พร้อมประตูมุ้งลวด บริเวณหน้าห้องเป็นที่จอดของยานพาหนะ ที่มีการจราจรเข้าออกของยานพาหนะอยู่ตลอดเวลา ส่งผลทำให้เกิดฝุ่นละอองฟุ้งกระจายเข้ามาสะสมภายในอาคาร และยังมีเครื่องพิมพ์เอกสารและไมโครเวฟอยู่ภายในอาคารค่ะ และลักษณะทางกายภาพหอพักสุรนิเวศแปดนะคะ เป็นหอพักที่เป็นอาคารสองชั้น ไม่มีเครื่องปรับอากาศ มีประตูหน้าหลังห้อง พร้อมประตูมุ้งลวด สภาพอาคารค่อนข้างมีความชื้น สามารถก่อให้เกิดเชื้อราขึ้นตามผนัง เพดาน และบริเวณภายในห้องน้ำได้ค่ะ
ปัญหาและสาเหตุของมลพิษทางอากาศภายในอาคาร ปัญหามลพิษที่เกิดขึ้น หนึ่ง ฝุ่นละอองสะสมภายในอาคาร สอง ควันจากยานพาหนะ สาม สารเคมีจากผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด สี่ สารระเหยจากการใช้น้ำหอม ห้า ก๊าซโอโซนจากเครื่องพิมพ์ หก ควันบุหรี่ และ เจ็ด เชื้อราค่ะ สาเหตุของปัญหานะคะ หนึ่ง ฝุ่นละออง เกิดขึ้นภายในอาคารเนื่องจากหลังห้องมีการเปิดประตูทิ้งไว้ตลอดเวลา และพื้นที่หลังห้องเป็นพื้นที่โล่งค่ะ สอง ควันจากยานพาหนะ มีที่จอดยานพาหนะและมีการสัญจรอยู่หน้าห้องตลอดเวลาค่ะ สาม สารเคมีจากผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด มีการใช้สารเคมีทำความสะอาดภายในอาคาร หรืออาจมีการเก็บสารเคมีไว้ไม่มิดชิด สี่ สารระเหยจากการใช้น้ำหอม มีการฉีดน้ำหอมฟุ้งกระจายทั่วห้องพัก ทำให้น้ำหอมลอยสู่อากาศ เพิ่มสารแปลกปลอมที่ทำให้คุณภาพอากาศแย่ลง และอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพค่ะ ห้า ควันบุหรี่ มีการสูบบุหรี่ของห้องพักรอบข้าง ทำให้เกิดการพัดพาเข้าสู่ภายในอาคาร ส่งผลให้เกิดมลพิษทางอากาศ หก ก๊าซโอโซนจากเครื่องพิมพ์เอกสาร มีการใช้เครื่องพิมพ์ภายในอาคาร วางไว้ข้างโต๊ะทำงาน ทำให้เกิดก๊าซโอโซนภายในอาคารค่ะ และ เจ็ด เชื้อรา มีการเกิดเชื้อราขึ้นตามผนัง เพดานหอพัก เนื่องจากมีความชื้นสะสมเป็นจำนวนมากค่ะ
ผลสรุปจากการสำรวจมลพิษภายในอาคาร จากการเปรียบเทียบผลการสำรวจมลพิษภายในอาคารทั้ง สี่ แห่ง ได้แก่หอพักป้าแอ๋ว หอพักภูอันดา หอพักหญิงบ้านป้าติ๋ม และหอพักสุรนิเวศ แปด เป็นหอพักที่ติดตั้งเครื่องปรับอากาศ สอง แห่งคือ หอพักป้าแอ๋ว และหอพักหญิงบ้านป้าติ๋ม และหอพักที่ไม่ได้ติดตั้งเครื่องปรับอากาศ สอง แห่งคือ หอพักภูอันดา และหอพักสุรนิเวศ แปด พบว่าหอพักที่มีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ มีการสะสมของมลพิษทางอากาศภายในอาคาร สูงกว่าหอพักที่ไม่ได้มีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ เนื่องจากเป็นอาคารแบบปิด ทำให้มีการระบายอากาศได้น้อยกว่าหอพักที่ไม่ได้มีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ โดยหอพักที่มีปัญหามลพิษทางอากาศสูงที่สุดคือ หอพักบ้านป้าติ๋ม หอพักป้าแอ๋ว หอพักสุรนิเวศ แปด และหอพักภูอันดา ตามลำดับค่ะ
แนวทางการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศภายในอาคาร หนึ่ง แนวทางการแก้ไขปัญหาเรื่องของฝุ่นละออง ปิดประตูหน้าต่าง เพื่อไม่ให้มีมลพิษทางอากาศเข้ามาสะสมภายในอาคาร รักษาความสะอาดภายในห้องอยู่ตลอดเวลา หมั่นทำความสะอาดอาคารอยู่อย่างสม่ำเสมอ ใช้เครื่องฟอกอากาศที่มีการดักจับฝุ่นละออง สอง แนวทางการแก้ไขปัญหาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ภายในอาคาร ติดตั้งพัดลมระบายอากาศ หรือเครื่องฟอกอากาศที่ช่วยในการปรับสภาพอากาศ สาม แนวทางการแก้ไขปัญหาก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ตรวจสภาพรถ และตรวจวัดการปล่อยมลพิษอย่างสม่ำเสมอ ติดตั้งพัดลมระบายอากาศ หรือเครื่องฟอกอากาศที่ช่วยในการปรับสภาพอากาศภายในอาคาร
สี่ แนวทางแก้ไขปัญหาก๊าซโอโซน ควรติดตั้งเครื่องพิมพ์เอกสารในห้องที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก ลดการใช้เครื่องพิมพ์เอกสาร ห้า แนวทางแก้ไขปัญหาสารประกอบอินทรีย์ระเหยง่ายทั้งหมด หลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีภายในห้อง เก็บสารเคมีอย่างมิดชิดและปิดฝาให้สนิท ใช้เครื่องฟอกอากาศที่มีการบำบัดสารระเหย และ หก แนวทางแก้ไขปัญหาเชื้อรารวม ย้ายสิ่งของที่ราขึ้นหรือเปียกชื้นออกจากบริเวณภายในห้อง ดูแลรักษา ทำความสะอาดระบบความเย็นและระบบระบายอากาศอย่างสม่ำเสมอ ซ่อมแซมหรือกำจัดที่มาของความชื้น และควรให้มีอากาศถ่ายเทได้ดี กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
จบไหม
จบ
เออ
ทำไมอ่ะ